สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านสวนริมน้ำกันนะคะ น่ารัก ลมเย็น สบายมากค่ะ เรามาที่บ้านสวนทำไมกันรู้ไหมคะ
เดี๋ยวคนเยอะถ่ายแล้วไปติดคนอื่นไม่ได้
จะพาเพื่อนๆมานั่งชิลๆ ทานอาหาร อร่อยๆ แบบ บ้านๆ แบบไทยๆกันนะคะ วันนี้เราจะทานอะไรกันดีคะ เพื่อนๆอยากทานอะไรคะ มีอาหารมากมาย ให้เพื่อนๆได้ เลือกทานกัน อย่าง อร่อยเลยนะคะ ดูนะคะ วันนี้จัดเต็มเลยค่ะ มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูค่ะ เมี่ยงปลาทูตัวใหญ่ๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ ใส่ทุกอย่างเลย อันนี้ก็มีข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวผัดน้ำพริกมันกุ้งค่ะ เส้นหมี่ผัดมันกุ้ง ตบท้ายด้วยข้าวเหนียวหน้ากุ้ง เพื่อนๆ คงมีความสุขกับอาหาร วันนี้นะคะ